สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey นะคะ ในคลิปนี้แม่ฟ่อนจะมาบอกเคล็ดลับการเลี้ยงลูกสตรองใน สาม เดือนแรกหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลค่ะ ฟังไม่ผิดเลยฟ่อนจะมาย้อนกลับไปถึง สาม เดือนแรกที่เลี้ยงลูกสตรองตั้งแต่แรกเกิดยัน สาม เดือนค่ะ เพราะว่ามีคน inbox เข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะว่าแม่ฟ่อนเลี้ยงลูกสตรองยังไงทำไมดูเป็นเด็กอารมณ์ดีจังทำยังไงให้เขาไม่ร้องไห้ทำยังไงให้เขากินเยอะๆอะไรอย่างงี้ เป็นเด็กที่มีระบบวันนี้ก็เลยสรุปมาแล้วอยู่ใน Post-it หนึ่งแผ่น เคล็ดลับแรกนะคะในการเลี้ยงลูกสตรองอย่างแรกเลย คือการกิน การกินของลูกสตรองใน สาม เดือนแรก อันนี้ขอพูดไปถึง หก เดือนแรกเลยละกัน ศูนย์ถึงหก เดือนแรก คือกินให้เป็นเวลาค่ะ นี่คือเคล็ดลับที่หนึ่งสตรองเนี่ยจะกินนมแม่ทุกๆ สาม ชั่วโมง หรือฟ่อนจะบอกในคลิปตลอดเลยว่า สิบสอง สาม หก เก้า สิบสอง สาม หก เก้า สิบสอง สาม หก เก้า วนไปแบบนี้เรื่อยๆ ใครให้กินนมแม่ก็คือกินตามนี้ เราก็จะมีเหมือนตัวช่วยเราจำว่าอ่ะเข็มนาฬิกามาถึง สิบสอง นะอ่ะให้ลูกกินนม เข็มนาฬิกามาถึงเลขสามให้ลูกกินนม การให้ลูกกินนมเป็นเวลานอกจากจะทำให้เขาเป็นระบบแล้ว ตัวเราเองอ่ะยังคาดการอะไรได้มากขึ้น อย่างเช่น เฮ้ยถ้าร้องไห้ใกล้ๆเลขสามแสดงว่าหิวแล้ว รีบให้กินนมก่อนเวลานิดหน่อยก็ได้
Okay.
บวกลบได้สิบนาที อันนี้ที่ฟ่อนทำนะคะ อย่างที่สองเมื่อกินไปแล้ว คราวนี้เรื่องของการนอน เด็กในวัยแรกเกิดจนถึงสามเดือนแรกจะยังนอนไม่ค่อยเป็นเวลาจากประสบการณ์ อันนี้บ้านเราก็คือนอนเมื่อเขาอยากนอน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาร้อง เราจะอุ้มเสมอ แล้วสตองเนี่ยสามเดือนแรก ฟ่อนว่าเลี้ยงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาร้องไห้บ่อยมาก แล้วเขาไม่ยอมนอนเตียง เขาต้องการนอนในอ้อมอกคุณแม่อ้อมอก daddy อ้อมอกคุณยาย ใช่ไหมคะ daddy
ใช่
เหนื่อยไหมคะ
ถ้าพูดถึงช่วงแรกๆพอกลับไปคิดดูจริงๆลูกถือว่าตัวไม่หนัก แต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเขาตัวหนักมากเพราะเราเหมือนเป็นลูกคนแรกด้วยแล้วเราไม่ชินกับการต้องอุ้ม
ใช่แล้วมันต้องอุ้มเป็นเวลานานเป็นหลักชั่วโมง
อืม ใช่
เพราะเราอุ้มนอนเลย เพราะว่าสตองเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรื่องนอนของสตองคืออุ้มพอนอนเนี่ยดูหลับสนิทแล้ว พอวางปุ๊บแง่ แง่แง่แบบนี้มาเลย คือแบบสุดท้ายอะคือต้องอุ้มกันจนอุ้มหลับไปด้วยกัน อุ้มเขาหลับแล้วคุณยายเนี่ยถึงกับข้อมืออักเสบเลยอ่ะเรื่องของการนอนก็คือให้เขานอนเมื่อเขาอยากนอน ไม่ต้องไปปลุกหรือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะนอนไม่พอ แล้วก็อย่างเราอ่ะเราก็จะพยายามให้เขานอนได้มากที่สุดก็คืออุ้ม อุ้มเขานอนร้องไห้เมื่อไหร่อุ้ม ไม่ต้องกลัวติดมือนะคะ กินไปแล้วนอนไปแล้ว คราวนี้เรื่องของการขับถ่าย เด็กวัยศูนย์ถึง สาม เดือนแรกเนี่ยจะ predict การขับถ่ายยาก จากที่ฟ่อนเคยถามคุณหมอสุธีลาก็คือกล้ามเนื้อต่างๆของเขายังยังพัฒนาไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นจะมีการแพลดปลื้ดเปริดเยอะมากสำหรับคนที่ใช้เป็นผ้าอ้อมที่ไม่ใช่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็จะนับอึฉี่ของลูกได้ง่ายหน่อย แต่สำหรับบ้านเราอ่ะเราใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปใช่ไหมคะก็จะค่อนข้างนับไม่ได้ว่าอึฉี่เท่าไหร่ แต่ก็จะเปลี่ยนบ่อยๆ เน้นการเปลี่ยนบ่อยๆ เพื่อความสะอาดของลูกและให้เขาสบายตัวค่ะ อย่างตอนจำได้แม่นเลย สตองเคยอึแล้วพุ่งมาโดน โดนซีกซ้ายของฟอนตอนเปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่ เหมือนเขาแบบร้องไห้แล้วปรึ๊ดออกมา เหมือนแค่ร้องไห้เขาก็ปรึ๊ดออกมาแล้ว
โอ
อู้
้
ทั้งอึทั้งไอ ถ่ายไว้ได้ไหม
เออ
เมื่อกี้ทั้งอึทั้งไอ
ไม่
พร้อมกัน เหมือนกล้ามเนื้อหูรูดหรืออะไรตรงนั้นเขายังไม่ดี และเคล็ดลับที่สี่ในการเลี้ยงลูกสามเดือนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการกระตุ้นประสาทสัมผัสของลูกต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปากผิวหนังกระตุ้นหมดเลยปากนี่ก็คือการที่เขาได้ดูดนมเราเนี่ยได้กินนมอันนี้ก็กระตุ้นปากและตาก็คือเราอุ้มเขามองเขาจ้องเขายิ้มให้เขาเขาก็ได้ฝึกมองหน้าเราเราเรียกแม่หูเนี่ยก็คือการฟังเราเรียกแทนตัวเองแม่เราเรียกแทนชื่อเขาเราร้องเพลงให้เขาฟังเราอ่านนิทานให้เขาฟังแล้วก็อย่างสุดท้ายคือผิวหนังของเขาเวลาอาบน้ำเรานวดเขาได้ค่ะเรานวดเราร้องเพลงเราจับขาเขาขยับเราจับมือเขาขยับเบาๆได้อันนี้ยังไม่ต้องรีบไปดัดขาหรือว่าอะไรนะคะมีการแพทย์หลายอย่างยืนยันมาแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยนะคะคือเราจับเบาๆนวดเบาๆเพื่อให้เขาได้กระตุ้นประสาทสัมผัสทางผิวหนังของเขาและนี่ก็คือสี่เคล็ดลับที่บ้านเราใช้เลี้ยงลูกสตรองตั้งแต่ศูนย์ถึงสามเดือนค่ะเคล็ดลับแรกคือกินเป็นเวลาเคล็ดลับที่สองอุ้มนอนหรือร้องไห้เมื่อไหร่อุ้มไม่ต้องกลัวติดมือเคล็ดลับที่สามการขับถ่ายของลูกเปลี่ยนบ่อยๆให้สะอาดสะอ้านเคล็ดลับที่สี่ก็คือกระตุ้นประสาทสัมผัสของลูกให้ได้มากที่สุดค่ะถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าเนี่ยมันก็คือขั้นพื้นฐานเลยและบ้านเราเราทำแบบนั้นจริงๆเราก็คืออ่ะอุ้มก็อุ้มไม่กลัวติดมือกินก็เป็นเวลาอันนี้ก็เลยเอามาแชร์นะคะอย่างเนี้ยตอนนี้ณวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยสตรองสองขวบสามเดือนแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกๆคนเห็นก็จำไม่มากพูดเยอะเป็นเด็กอารมณ์ดีร้องไห้ไม่เยอะค่อนข้างคุยรู้เรื่องฟ่อนคิดว่ามันมีผลมาตั้งแต่เราปลูกมาตั้งแต่ต้นในศูนย์ถึงสามเดือนยังไงก็คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าชอบคลิปสไตล์นี้หรืออยากให้ฟ่อนคุยเรื่องอะไรแชร์เรื่องอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage โตไปด้วยกัน Family Journey นะคะแม่ฟ่อนกับพ่อสโตรออยู่นะคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ